สวัสดีครับพบกับผมปรีชาอีกเช่นเคยครับในรายการสระว่ายน้ำพูดได้ by WinwinPool ครับเจอกันในปี 2566 ครับ Emaux นะครับ SB ปั๊มเป็นปั๊มโมเดลที่ใช้งานได้ดีมากที่สุดอีกรุ่นหนึ่งครับแล้วก็ขายดีมาก นะครับเป็นปั๊มที่ ใช้งานได้ดีแต่ราคาอยู่ในเกณฑ์ที่เป็นราคา ถูกนะครับ ปั๊มราคาถูก Emaux ใช้งานดีมากนะครับที่สุดอีกแบรนด์หนึ่ง นะครับ แล้วซื้อที่ไหนที่จะได้การบริการดีที่สุด นะครับในระหว่างที่ราคาที่ใกล้เคียงกันซื้อที่ไหนดีสุดผมปรีชา มั่นใจว่าซื้อที่ WinwinPool เท่านั้นนะครับถึงจะได้รับการบริการที่ดีสุด ร้านค้าหลายร้านที่ขายในออนไลน์ครับขายตัดราคากัน จนเพื่อนๆในวงการหลายคนนั้นอยู่ไม่ได้ นะครับเราเองไม่สามารถที่จะลดราคาลงไปต่ำได้เท่า พวกที่ขายตัดราคา เพราะอะไรเพราะว่า ขายราคาที่ต่ำมากๆนั้น ไม่สามารถที่จะดูแลลูกค้าทั่วประเทศได้นะครับ ของเรามี พนักงานมีทีมช่าง ไว้คอยบริการครับ เป็นช่างของเราเองไม่ใช่ช่างของผู้นำเข้า ตัว Emaux เราไม่ได้นำเข้าเองนะครับ Emaux มีผู้นำเข้า ต้องมีช่างบางคนนั้นใช้ช่างจากผู้นำเข้า ช่างของผู้นำเข้าก็มีอยู่ไม่กี่คนนะครับผมยืนยันว่า ช่างไม่ได้เยอะเท่ากับช่างของ WinwinPool WinwinPool ของเราสามารถดูแลลูกค้าทั่วประเทศได้ดีกว่า นะครับด้วยความรู้ด้วยประสบการณ์ด้วยทีมงานที่มากพอที่จะดูแลลูกค้าได้ดีมากที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นนะครับราคาเราจะไม่ใช่ราคาที่ถูกที่สุด นะครับแต่ ปั๊ม Emaux ถ้าซื้อจาก WinwinPool จะคุ้มค่ามากที่สุดในการบริการหลังการขายที่ดีกว่านะครับในการให้ความรู้ประกอบที่ดีกว่าในการเลือกซื้อ accessory ประกอบที่ถูกกว่าแนะนำขายของด้วยความรู้มากกว่าไม่ใช่อยากขายอย่างเดียว นอกจากนั้นครับพิเศษไปกว่านั้น ก็คือใครที่ซื้อปั๊มกับเรา สมมุติซื้อปั๊ม Emaux SB เวลาจะซื้ออะไร SB Emaux ท่านจะได้ส่วนลดพิเศษครับ ในราคาที่ต่ำกว่าราคาปกติ นะครับอะไรที่ถูกกว่า นะครับนอกจากการบริการที่ดีกว่ามีอะไรที่ดีกว่า มีอุปกรณ์ที่ต่อเนื่องเชื่อมต่อนั้นที่ถูกกว่าพร้อมกันนั้นการให้ความรู้นะครับที่ดีกว่าแน่นอนครับจึง เป็นเหตุผลที่ว่าเลือกซื้อ SB ปั๊ม Emaux ปั๊มต้องที่ WinwinPool เท่านั้น นะครับวันนี้ต้องจากลาไปก่อนครับฝากเคล็ดลับดีๆที่จะมีมาฝากในตอนถัดไปสวัสดีครับ